นะครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านตุลธรขามช่วงครับ ซึ่งฟุตบอล วี ไอ พี จังหวัดเอกก็จะนำโดยท่านชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าการจังหวัดเอกจะเดินทางมา ลงพื้นที่ของเราในช่วงบ่ายนะครับ
ขอขอบคุณริ้วขบวนจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ที่จะทำการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านเตรียมได้เลยนะครับหลังจากการแข่งขันกีฬา
ท่านจัดงานรับมอบครับ หนึ่งหมื่นบาทครับ ต่อไปเทศบาลชัยวลีครับเชิญครับ อ่าเทศบาลชัยวลีครับขบวน และกองเชียร์ขบวนละ สองพัน บาทชัยวลีครับอาคาคำครับ ต่อไปขาเปี้ยครับขาเปี้ย ขาเปี้ยว่าเอาบ่ <laughs> ขาเปี้ยว่าไปทางไหนเนาะเชิญเชิญครับ อ่าขาเปี้ยมาแล้วครับสนุนขบวนละ สองพัน ครับ อ่าต่อไปอาคาคำครับ อ่าต่อไปอาคาคำ ต่อไปคำพะอุงครับ อ่าคำพะอุงครับ คำพะอุงครับ อ่าโพสีครับ โพสีครับ อ่าบัวคำครับ อ่าน้องตะไก้ครับ น้องตะไก้ครับ เสร็จแล้วนายกรูปล่อเขาอยู่ข้างๆนะครับ อ่าเชียงใหม่ครับต่อไปเชียงใหม่ อ่าต่อไปสะอาดครับ และสุดท้ายก็โดนดอนโองครับ ท่านสสและท่านสจ สนับสนุนขบวนละ สองพัน บาทและเงินสนับสนุนเป็นหนึ่งหมื่นบาทรวมเป็น สามหมื่น บาทครับขอขอบคุณครับ
ค่ะในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน นายก ไพบูลย์นาทองคำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพสีค่ะ
ก็เป็นความรักความสามัคคี
อาสาธงค่ะผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโพชัยมอบเงินสนับสนุนงบประมาณการจัดการ
สนับสนุน ข้างหลังนะครับ
ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะ
ครับครับ สู่สนาม โดยเริ่มจากทางทิศตะวันออก คนกลางจากพี่น้องทั้งหมดสามคนบิดาชื่อคุณครูเฉลิมชัยธนุวรรณมารดาคุณจิตติจบชั้นอนุบาลและชั้นประถมศึกษาโรงเรียนชุมชนเชียงใหม่พัฒนาจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนกีฬาท้องถิ่นจังหวัดเอ็ดในขณะนั้นจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนสวนป่าเขา ขอเชิญเจ้าที่ผู้โสของเรานะครับ สิบเก้า ปีบิดาชื่อนายสุดบุญศาสตร์มารดาชื่อนางบุญเถิงบุญศาสตร์ประวัติด้านการศึกษาพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าจบการศึกษาระดับร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดจบการศึกษาระดับปริญญาตรีสถาบันราชภัฏกำแพงเพชรประวัติด้านกีฬาปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองเป็นนักกีฬาตัวแทนจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมการแข่งขันระดับสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดตำแหน่งทางการเมืองสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเชียงใหม่เลขานุการนายกเทศมนตรี
นักเรียน กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอประกาศตนไว้ณที่นี้ว่า
ขอประกาศตนณที่นี้ว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
คือนักกีฬาสมัครเล่น
คือนักกีฬาสมัครเล่น
และปฏิญาณตนว่า
และปฏิญาณตนว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะแข่งขันกีฬา
จะแข่งขันกีฬา
ด้วยจิตใจนักกีฬา
ด้วยจิตใจนักกีฬา
อันแท้จริง
อันแท้จริง ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาอาวุโสของเราครับท่านสุมิตรบุญศาสตร์ครับรองนายกเทศมนตรีตำบลเชียงใหม่ครับ
ค่ะต่อไปก็จะเป็นการเดินสวนสนามของนักกีฬานะคะ
ครับ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณ กองวงวงดุริยางค์จากโรงเรียนร่องคำนะคะ ได้การสนับสนุนจากนายอัครเรศป้องกันผู้อำนวยการโรงเรียนร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ วันนี้ท่านได้มาช่วยงานนำกองทัพกองวงดุริยางค์นะคะ มาช่วยงาน โพชัยสัมพันธ์เกมของเรานะคะ ป้ายการแข่งขันกีฬาโพชัยเกมครั้งที่เก้าประจำปีการศึกษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ถือป้ายนางสาวนภัสรินทร์นิพิชนรัตน์และนางสาววริชวชิรยาธนุวรรณค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ถือธง การแข่งขันกีฬาโพชัยสัมพันธ์เกมครั้งที่ เก้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ นายเฉลิมเกียรติบุตรศาสตร์ค่ะ ริ้วขบวนธงสีและผู้ถือถ้วยรางวัล สิบเก้า ถ้วย โดยพนักงานเทศบาลตำบลเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ สีม่วง สีที่โรงเรียนในพื้นที่ตำบลสะอาด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสะอาด ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นในเขตนะคะ โดยการนำของนายสมบัติอุ่นอุดม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะอาด นางสาวเบญจพรพรหมชาติ ผู้ถือธงสี นายฉลองมานะพิมพ์ ผู้ถือป้ายหน่วยงาน นางสาวศิราพรครูอาจารย์ ผู้ถือป้ายผู้ถือป้ายนายศกรชัยนาแพงค่ะ
ดินแดนลุ่มน้ำชี มีป่าแซบหลาย หาดทรายขาวสะอาด ประชาราษฎร์ใฝ่ธรรม งามล้ำเสื่อกกลายขิด เศรษฐกิจพอเพียง หรือเรื่องผักปลอดสารพิษ นี่คือคำขวัญประจำองค์การบริหารส่วนตำบลสะอาดค่ะ อำเภอ ท้องถิ่นอำเภอ โรงเรียนในพื้นที่ตำบลอัคคคำ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นในเขต ตำรวจตู้ยามอัคคคำ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเสียนส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านตุลธรขามช่วงค่ะ
ค่ะโดยการนำของนายสุนทรธรรมสารโป นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเทศบาลตำบลอัคคำค่ะผู้ถือป้ายนางสาววิชิราพรแดนกาใส ผู้ถือธงสีนายชัยนรงค์นันทจันทร์ผู้ถือป้ายหน่วยงานนางสาวสิริพร
ผายวังโดน มากล้นคุณธรรม คำขวัญประจำ
ประกอบด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลโพสีสถานีตำรวจภูธรโรงเรียนในพื้นที่ตำบลโพสีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในตำบลโพสีธนาคารออมสินผู้นำท้องที่ท้องถิ่นโดยการนำของนายไพบูลย์นาทองคำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพสี และนายสรายุทธ สุเทวีปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโพสีผู้ถือป้ายสีนางสาวรสสุคนชูสีทองผู้ถือธงสีนายประหยัดโพสีศาสตร์ผู้ถือป้ายหน่วยงานนางสาวละไมหงสีเมืองผู้ถือและนางสาวณัฐวดีชู
สตรีโสภา หมอนขิดลือชาการกีฬาเป็นเลิศ
ค่ะต่อมาจะมาในริ้วขบวนสีเขียวนะคะซึ่งประกอบไปด้วยเทศบาลตำบลคำพะอุงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคำพะอุงสำนักงานสหสำนักงานสหกรณ์การเกษตรโรงเรียนในพื้นที่ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นในเขตโดยการนำของนายอนันต์ยุบลศรีนายกเทศมนตรีเทศบาลคำพะอุง และนายพัฒนศักดิ์พ้นทุกข์รองปลัดผู้ถือป้ายสีนางสาวศศิมาพินพวัฒน์ผู้ถือธงสี นายณัฐกิจนามืนและ นางสาวสรินทิพย์ทิพโชติผู้ถือธงค่ะนายพิสิทธิ์พินพวัฒน์ค่ะ
คำพะอุงรุ่งเรือง เมืองดอกไม้ไหม สดใสดงแม่เผด เขตมันสำปะหลังใหญ่ ถ้ำสิงชัยสวยงาม
เรืองนำประยุกต์ไปด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลดอนโองสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอโพชัยสำนักงานการเกษตรอำเภอปกครองอำเภอโพชัยโรงเรียนในพื้นที่ตำบลดอนโองโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดอนโองบุตรศาสตร์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนโองและนางวัฒนาขวัญแก้วนี่คือคำขวัญประจำองค์การบริหารส่วนตำบลดอนโองค่ะ ค่ะทุกขบวนมาในความสวยงามมาพร้อมกับความสวยงามทุกขบวนเลยนะคะเป็นที่น่าชื่นตาชื่นใจของ ชาวชุมชนโพชัยของเรานะคะซึ่งริ้วขบวนต่อไปมาในธีมสีขาวนะคะซึ่งประกอบไปด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลขามเปียโรงเรียนโพชัยชนูปถัมภ์ โรงเรียนในพื้นที่แพงมูลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขามเปียปลัดนะคะ นางสาวหนูเตือนเงินลีผู้ถือป้ายนางลำดวนสวัยวันผู้ถือธงสีนายสราวุธแดนประกรณ์นะคะผู้ถือป้าย นางสาวทรงสิริและนางสาวกชมนแสนโบราณ ขามเปี้ยแสนเนีค่ะ ริ้วขบวนต่อไปสีฟ้านะคะซึ่งประกอบไปด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตาไก้โรงเรียนในพื้นที่ตำบลหนองตาไก้ไปรษณีย์โพชัยโรงเรียนพัฒนดลสาขาหนองตาไก้ศูนย์ศิลปาชีพโพชัยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในพื้นที่ตำบลโพชัยผู้นำท้องที่ท้องถิ่นในเขตโดยการนำของนายบรรพตประเสริฐสังนายกองค์การบริหารส่วนตำบลภัยพินิจพลผู้ถือธงสีนายสมพศทิพนาผู้ถือป้ายหน่วยงานนางสาวสุดารัตน์แน่นอุดรอำเภอโพชัยโรงเรียนในพื้นที่ตำบลบัวคำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบัวคำตำรวจตู้ยามตำรวจตำบลบัวคำนายหารส่วนตำบลบัวคำผู้ถือป้ายสีนางสาวรณิตาทินันผู้ถือธงสีนายอภิมลกลิ่นประชา โบราณสถานปางกู่แหล่งเรียนรู้อารยธรรมหนองริ้วขบวนต่อไปสี สำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพชัยผู้นำท้องที่ท้องถิ่นในเขตโดยการนำของนายวิชิตธนสิทธิ์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลชัยวารีจ่าจ่าเอกสุรศักดิ์แก้วธนีแก้วธานีปลัดค่ะผู้ถือป้ายสีนางสุภัตตาชูศรีทองและนางสาวเวียงไทยพระชัยบุญผู้ถือธงสีนายมานิตโฮมแพง ผู้ถือป้ายสีนางสาวรุ่งอรุณกมลศิลป์และนายสุริยานาหนองแก้ว
ดินแดนจียักษ์ บุญบั้งไฟสืบสานวัฒนธรรม คำขวัญประจำเทศบาลตำบลชัยวารีค่ะ ค่ะ และอีกหนึ่งขบวนมาในทีมสีชมพู โรงเรียนประชานิยมประธานพัฒน์ พัฒนาชุมชนอำเภอ ที่ดินอำเภอ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
สาวณัฐกมลศรีกุลวงศ์ผู้ถือธงสี นายสุวิจักรปุริสา ผู้ถือป้ายหน่วยงาน นางสาวสุภดารอบรู้ และนายประสิทธิ์เบญจรูนผู้ถือธง นายอภิสิทธิ์ทิพย์บุญชูค่ะ
หลวงปู่ใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ แหล่งผลิตผ้าไหม บุญบั้งไฟประเพณี ฝีมือดีงานช่างไม้ มีหลากหลายกลุ่มอาชีพ รีบเร่งรัดพัฒนา ชาวประชา
กับเจ้าภาพจากการแข่งขันครับเทศบาลตำบลเชียงใหม่ครับ ใช่ครับ แขกผู้มีเกียรติอยู่ก่อนนะครับ ในโอกาสนี้นะครับ ขอบคุณท่านตุลธรขามช่วง มอบชุดการแข่งขันให้กับท่านชัชพลศิริเมือง